สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บัวจะมาเข้าแขนเสื้อให้ดูนะคะ เมื่อเราได้ตัวเสื้อมาแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็แขนเสื้อเป็นแบบนี้นะคะ มีความโค้งอย่างนี้ เราจะมาเข้าแขนเสื้อกัน อันนี้หลายๆคนก็บอกว่ามันยากเหมือนกัน ซึ่งบัวก็คิดว่ามันยากนะคะ แต่ว่า หลายๆคนก็มีวิธีการเข้าที่แตกต่างกันด้วย อันนี้จะมาแชร์วิธีของบัวนะคะว่าเข้ายังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยคือด้วยวงแขนที่มันเล็กเนี้ยค่ะ เราคลิปก่อน อันนี้บัวจะเข้าโค้งไปพร้อมกับตัว เสื้อด้านตัวด้าน ผ้าเขาเรียกอะไรนะ ตัวรองซับด้านในไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพอตอนเสร็จแล้วก็ค่อยไปโค้งนะคะ คลิกไปเลย ให้มันห่างๆกันสักประมาณเซนของเซน ตรงใกล้ๆตรงขอบไหล่เนี่ยให้ถี่หน่อยก็ได้ค่ะ เพราะความโค้งมันเยอะ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบประมาณนี้ นะคะ โอเค แล้วเราก็เอาตัว แขนมันนะคะพับครึ่ง ครึ่งแบบนี้ ตัดตรงกลางให้ได้ตรงกลางเป็นแบบนี้นะคะ ก็เอามาทาบ ตรงกลางชนตรงกลางค่ะเอาด้านผิดกับเอาด้านถูกกับด้านถูกประกบกัน นะคะ ด้านผิดออกข้างนอก เอาตรงกลางให้ชนกันตรงนี้นะคะ ตรงกลาง กลางแขนเสื้อกับกลางไหล่ ตรงกัน ก็เข็มหมุดกลัด บัวจะชอบกลัดทั้งสองด้านของคือจะไม่กัดกลางอะค่ะจะกัด ค่อมตรงกลางแทน เพื่อล็อกให้มันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้เราก็ไล่เลยค่ะ ไล่เจ้าตัวเสื้อที่เราคลิปไว้เนี่ยค่ะให้มันโค้งไปตามแขนเสื้อ ตัวไหล่แขนเนี่ยค่ะ ที่เราคลิปเพราะว่าเราจะได้แหก <laughs> รอยคลิปนะคะเพื่อให้มันโค้งตามแขนเสื้อแล้วก็กลัด ต้องบังคับมันนิดนึงนะคะ บอกก่อนนะอันนี้เป็นวิธีของบัวนะของคนอื่นอาจจะเข้า แบบอื่นก็ได้โค้งแบบอื่น เนี่ยแหกนิดนึง เพื่อให้ตรงเส้นมันขนานกัน เส้นของตัวเสื้อกับเส้นของ ตัวแขนมันขนานกัน มันก็จะโค้งแบบนี้เห็นไหมคะได้แล้วอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง ตรงใกล้ๆไหล่เนี่ยความโค้งมันเยอะก็จะยากนิดนึงนะคะ ก็พยายามบังคับมันนิดนึง ตัดไป ตัดจนสุด เพื่อล็อกให้มันขนานกันนะคะ ให้เส้น มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ตรงนี้พยายามบีบๆให้มันมาอยู่ตรงกลาง เนี่ยค่ะมันจะได้ประมาณอย่างนี้ นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเย็บกันเย็บเส้นตามนี้นะคะ โอเคค่ะหลังจากเราไปเย็บมาแล้วนะคะ ก็จะได้ความโค้งของตัวแขนเสื้อไหล่แขนเสื้อตรงนี้ร้อย กลับมาอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นแขนเสื้อประมาณนี้ อย่างนี้นะคะแบบนี้ อันนี้คือแขนที่ ตรงหัวไหล่ไม่มีจีบเนาะไม่มีจีบของบอลลูนหรือว่าของ ไหล่นะคะ เป็นเข้าแขนเสื้อธรรมดา แล้วเราลองพับไหล่ครึ่งหนึ่งดูเป็นตัวเสื้อ ก็จะได้ตัวเสื้อกับแขนเสื้อแบบนี้ ไหม โอเค ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ โอเค ไว้รอชมคลิปหน้านะคะว่าต่อไปบัวจะมานำเสนออะไรเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ